อย่างเงี้ย
กดกี่ที6 นาที
สวัสดีค่ะ หนูแนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาไลฟ์สดแกะกล่องนะคะ เป็นงานส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแกะกล่องกันเลยนะ ว่าด้านในจะเป็นเครื่องอะไรนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจส่งซ่อม งาน notebook macbook Apple Watch iPhone iPad กับร้านเรานะคะ ก็ติดต่อผ่านแอดมินหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ โอเค อันนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการโทรไปคุยกับเจ้าของเครื่องมาแล้วนะคะ ว่า ตอนนี้เครื่องมาถึงทางร้านแล้ว รู้สึกว่าจะเป็น iPhone XS Max นะคะ ตกน้ำมาค่ะ แต่ว่ามีข้อมูลสำคัญในเครื่อง เดี๋ยวเราลองมาดู สภาพเครื่องกันดีกว่า นี่ค่ะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเรียกว่าสีอะไร สีมันสไตล์แบบ จะทองก็ไม่ทอง จะขาวก็ไม่ขาว จะชมพูก็ไม่ชมพู ก็ประมาณนี้นะคะ
โรสโก
คือ สภาพภายนอกเนี่ยคือดีเลย เนาะ สวยเลย แต่ว่าตกน้ำมา เบื้องต้นเนี่ยน่าจะต้องไปคุยรายละเอียดลึกๆกันอีกนิดนึงว่าที่ตกมาเนี่ยเป็นน้ำเปล่าน้ำอัดลมหรือว่าโดนน้ำอะไรมาบ้าง แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีข้อมูลสำคัญของลูกค้า ก็ค่อนข้างมากเลย โจทย์ของลูกค้านะคะ เครื่องนี้ก็คือต้องการข้อมูลด้านใน แต่ถ้าเกิดทำให้เครื่องกลับมาเปิดติดและใช้งานได้ด้วยก็จะดีมากๆเลย ยังไงนะคะก็ต้องรบกวนช่างนะคะ ช่วยตรวจเช็ค ก่อนที่จะทำใบเสนอราคาให้ลูกค้ากันต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวซ่อมเสร็จผ่านไม่ผ่านยังไงเนี่ยนันจะมารีวิวให้ดูกันสดๆเหมือนเดิม ว่าใช้วิธีอะไรในการซ่อมเคสนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าร้านเรามีกี่สาขานะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด 4 สาขานะคะ สาขาแรก Mega Bangna ชั้น 1 โซน Big C ค่ะ สาขาที่2 Terminal ค่ะ อยู่ชั้น 2 นะคะ สาขาที่3 Union Mall ค่ะ อยู่ชั้น B1 แล้วก็สาขาสุดท้ายสาขาน้องใหม่ แล้วก็เป็นสำนักงานใหญ่ของ Smile IT Service ด้วยเนี่ยจะอยู่ที่หมู่บ้านไอฟิลนะคะ ลูกค้าสะดวก walk in ไปที่สาขาไหนนะคะ อยากจะทราบตารางงานของช่างว่างานด่วนได้ไหมงานรีบได้ไหมโทรเข้ามาติดต่อสอบถามแล้วก็นัดหมายเวลากันให้ดีก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกที่จะ walk in มาหน้าร้านนะคะ เราก็มีบริการจัดส่ง รับเครื่อง หรือว่าจะส่งมาซ่อมเป็นการใช้ ขนส่งทุกประเภทอะค่ะได้เลย ก็ยังไงนะคะ อยู่ใกล้ๆแต่ไม่สะดวกมาทางร้านเราสามารถเรียกเป็นพวก Grab Lalamove LINE MAN อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปรับท่านได้ ราคาค่าขนส่งลูกค้าออกเองกับ Messenger ได้เลยตามจริงนะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะใช้เป็นแฟลชนะคะเคอรี่ไปรษณีย์ไทยส่งมาหาทางร้านเราก็ได้ เมื่อทางร้านได้รับเครื่องของคุณแล้ว เราก็จะมาแกะให้ดูกันสดๆแบบคลิปวันนี้เลยนะคะ ยังไงนะคะ ฝากช่อง Smile IT Service ด้วยชื่อ Channel ว่า Smile IT Service ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปวิดีโอดีๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ในลาไลฟ์สดตัวนี้ไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ